ไปสิพาไปหาสิพาไปหาพี่ชายเบิ่งครับ เพราะว่าคนคือกันนี่ล่ะพี่น้องคนพันธุ์เดียวกันนี่ล่ะมื้อนั้นได้ถ่ายคลิปน้องเขาไปแล้ว มีหมาบ่เฮียน ไอ้นี่ ไอ้นี่ ยายนี่เป็นเฮียนลาวตัดผ้านี่แม่นพี่น้อง นั่งล่ะนั่ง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 พี่ชาย
เฮ็ดหยัง
โอ้เออถามเขาดูถามเขาดูเฮ็ดหยังถามอ้ายเขาดูจับกันคนคือกันจับกันไม่ฮักกันเด่นมันบ่ฮักกันแล้วคนคือกัน เห็นพี่น้องบัดนี้จับจับน้องเด้เห็นเห็นน้องชายจังได๋สาวจังไดน้องชายแม่ป้าดปุ้ยแม่ ฮักกันแต่ละคนคือกันเนาะ
กินเข้าไป
มี กิน
เอ้ยบ่ได้ซ้ำนี่ละไข่แน่ดอก
ฮะ
เออบ่ได้จัง แม่นเว้าว่าเว้าว่าเป็นคือ
เอามันไปน้ำแน่ออกอันบักหยังก่อนนี่
ออกออก
ออก
เดี๋ยวให้เพิ่นถามเพิ่นเด้อยายนี่ว่าเพิ่นเพิ่นถามพี่ชายเพิ่นว่ากินข้าวไปเพิ่นว่า
เออ
พี่ชายยังเว้าบ่ได้เนาะ
เออ
หั่นล่ะโอ้
บ่ไอ้ไอ้บ่ทันกิน
อ้ายบ่ทันได้กินอยู่เพิ่นยายนี่ว่าโอ้จับแขนติล่ะน้องชายติโอ้จับแขนเอา
เออ เอ อสิไปอยู่ เออ้
โอ มาเบิ่งอ้ายพี่น้องเจ้าออกมาเบิ่งพี่ชาย เอฟ ซี เพิ่นถามว่าพาไปเจ้าออกไปหาหาพี่ชายเนี่ยพะนะ
อืม
เห็นในคลิปมื้อนั้น
ดี
เอฟ ซี เลยว่าเลยพามาเบิ่ง โอ้
มันก็เก่งอยู่ตัวละเนาะ
เออ เออพวกนี้ฮักฮักน้องแม่แม่นบอกว่าได้เด้พี่น้องฮักน้อง เอ๊ะ โอ้ลูกมือน้องลอยๆอยู่ไง คนพันธุ์เดียวกันคือฮักกันแต่ละ
อืม
คือรู้จักกันแต่ละยายนี่ก่อน โอ้น้องกับอ้ายฮักกันเออบักบักบักลาบักลาเบิ่งน้องซะเบิ่งน้องเด้อปุ้ยเด้อ
บักนั่นงับปากบักนี่บ่งับปาก
อืม
จังซั่นตัวมันก็ต่างกัน
โอ้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ใหญ่ก็บักออกเกิน
นี่เขากันหลายพี่น้องเอาถามคนจะออกถามอ้ายคือเด้อถามอ้ายคือเด้อ ถามอ้ายคือเด้อสิอ้ายสิเว้านำจะอยากได้พอคำบ่มีหยังสิถามอ้าย พามาแล้ว
เว้าน้ำอายแน่ว่า
อันนั้นนอนใส่
เออ
มาแล้วก็ลามาดีกว่า
นะ
ถามอ้ายถามอ้ายคือเด้อ
นอนใส่นั่นน่ะกลางคืน
ยามมื้อคืนนอนไส
อืม
ถามอ้าย
ฮะ
บอกแม่บอกบอกน้องแม่
อ้ายก็ทาใหญ่ทาใหญ่เด้บ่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 ถามน้องเด้อเดี๋ยวนี้
บอกน้องเลี้ยวนอนใส
เดี๋ยวเพิ่นคิดก่อนเพิ่นคิดก่อนว่าเพิ่นนอนไส โอ้ไห้ที่โดนเสียงไห้ติ
บ่บ่หันใจแห้ง
โอ้หันใจแฮงซื่อๆติ
เออแนวคนเป็น หอบเป็นเหือดเป็น
อืม
ประมาณว่าคือสิหันใจทางปากจังซี้แหม
อื ม นั่นติ
โอ้ยน้อยก็สำบายตัวคั่นเนาะ
มันเว้าเป็นเด้
อืม
เมื่อคืนก็ไปเข้าแมวล่านำเขาเมื่อคืน
ดี
โอ้ พี่น้องนี่แหละครับคือยีนตัวเดียวกันลักษณะเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องนี่ล่ะแต่ละคนที่ผู้ใดที่มีความสามารถหลายกว่ากันผู้ใดที่
อืม
ประสาทสิเอื้อหลายกว่ากันแต่ว่าจ่าออกรู้จักความเบิดซุอย่างเงี้ยเนาะ
อืมมัน
รู้จักหมดเพิ่นรู้จักหมด
อันนี้เพิ่นนี่นอนโรงบาลโดนสี่เดือน
นอนโรงพยาบาลโดน
บักนั้นบ่ได้นอนเดะอีน้อยว่า
บ่ได้นอนหยังเลยเพิ่นนี่
อืมบักนี้นอนโรงบาลสี่เดือนหมอว่าสิบ่ยั่งตัวมันหั้งยั่งมาค้ำคูณ
ยังยังมาเป็นคนก็ดีแล้วแต่ว่าติ
เออก็ค้ำคูณอยู่ดอก
คำคูณอยู่เนาะเอ้า
เออเราอยากได้หยังก็ได้อยู่แม่นเหน่งสมยากเนาะ
สมยากสมยาก
สมเบิ่งแหน่เราก็อยากได้หยังเราก็ได้คือบ้านคือเมือง
เฮาจะได้หยังพอ มันมันมันถือว่าเป็นตัวเงินตัวทองเนาะถุงเงินถุงทองเฮาเป็นบุญเฮาเฮา
เออเออเป็นบุญเป็นบุญเด้อ
เฮาพอได้อยู่ได้กินนำย้อนย้อนแก่เนาะแก่มาเกิดนำเฮาแม่นบ่
อืมอืม อืมผู้ใดมีลูกแนวนี้ให้เลี้ยงดีๆโลดเว้านำดีๆ
เว้านำดีเพิ่นพันนี่บ่เว้ามักเว้าร้ายเด้
แม่น
ร้ายบ่ได้ครับพันซุนี้ต้องเว้านำดี
เว้านำดีๆบักหลามาค้ำมาคูณบักหลามาให้โชคให้เงินทองไหลมาเทมา
อืม เห็นบ่ซั่น เพิ่นนี่ก็ยังมีอยู่บ่ได้ก็ยังก็ก็ยัง
ก็ยังมีผู้จูงผู้ซักจองไปเนาะ
เอฟซี จับจองชื่อผมไปจับจองไปเป็น
อือ
เอฟ ซี ไปจั่งซี้แหล้ว เอฟ ซี เขาก็โอนเงินโอนคำมาให้ยายโตนซาดเนาะ
คนบ้านเดียวกันซักจ้องกันไปก็ได้หาเงินมาให้แม่
บ่แม่นว่า
พอบ่มีก็ได้เนาะอ้อ
อืมผู้ละคนสิมาว่าโอ้ยซุปเปอร์นี่หากินนำจั่งซี้ติ
อืม
เราไม่ได้หากินเราส่งเสริมเขา
อืม
บาทเดียวสลึงเดียวเราไม่ได้กับเขานะเขา
อืม
ถ้าคนมีคนเอามาให้เขานั่นน่ะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ซึ่งบ่ตัดผมเนาะ
เอ
อืม้ถามกัน
ยเว้าเป็นถ้อยเป็นความให้บักออกแหม
ว่าเป็นความตัว ว่าได้ก็ล่ะว่าได้ก็ล่ะ
บ่ตัดตันบ่บ่ตัดผม
โอ้ว่าถามแต่อ้าย้ว่าคือบ่ตัดผมติ
โอ ผมบ่ทันยาวบอกน้องแม่
เอาแต่นั่งนำพวกยายนี่มันจักยังนี่มาดใหญ่ใส่อ้ายเด้อเนาะ
เฮ้อมามาดใหญ่แท้เว้านำน้องแหน่น้องมาหาแม่ลูกมึงแหน่น้องเก่งให้ได้ไป
โอ้ย
ฮอดแมวล่าแมวเล่ออ้ายน้องก็ได้ไปเจ้าของบ่ได้ไปแมวหยังจักแนว
เออ กอดกอดอ้ายนะจับอ้ายจับจับแขนจับแขนน้องแหน่บ่ให้ให้น้องจับแขนจับแขนน้องก็ได้
ดึงออกเสียนี่เสียเข้าข้างในปานในอำเภอ
เพิ่นนี่เพิ่นนี่คือสายัณแหมคือ
เออคือหมอ
คือบักสายัณหมอสายัณตลกอันนำเด้อนั่นคือหน้าหน้าคือกันเลย
แม่นแม่นหมอวางซั้นล่ะหมอว่าหน้าเหมือนสายัณห์
เหมือนสายัณเลยเพิ่นนี่เหมือนคัก
อืม
มื้อนี้เพิ่นยังหน้ายังเหมือนคนปกติหน่อยหนึ่งอยู่เดะนี่
เออเออบักห่ามึงเอ้ย
<laughs> สู้แต่ละพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นมาหาพี่ชายเพิ่น
อืม
ตามจุดประสงค์ เอฟ ซี ล่ะ เอฟ ซี ว่าอั่นพาเจ้าออกกันไปหาอั่นเสียออกไปหาอันพี่ชายเนี่ยอู้เดี๋ยวเบิ่งน้องไหมพาเดี๋ยวเบิ่งน้องไหมคือกันบ่ล่ะ
ฮักบ่ฮักน้องบ่ฮักน้องบ่ล่ะงับปากงะเห็นบ่น้องงับปากเห็นบ่
ฮักน้องบ่ถามอยู่ในนี่ มีอันใหญ่กันเลยพี่น้องบ่ไปไสเด้ยายนี่คือยายนี่ว่าล่ะเขาออกน้ำเขาเองว่าติ
เข้าน้ำเข้าเองมื้อเช้านี่ก็ถูเรือนนี่ไม้ถูเรือนเพิ่น
เพิ่นถูเรือนเอาเองติมื้อเช้าอื
เออผ้าแห้งถ
มู
ถูเรือนเมี้ยนบ่อนแม่นเพิ่นล่ะ
ถามอ้ายก็ดูกินถามอ้ายแต่ซุมื้อไปเฮ็ดหยัง
หนวดจิ๋มจิ๋ม
ตอนนู้นเฮ็ดหยังอามา
หนวดหนวดคางก็มีได้ออกนี่เห็นบ่นี่ปลงแล้วนี่
อืม อืม โอ้กอดน้องไปป๊าดฮักน้อง
หยับไปหยับไปหาน้องเร็วหยับไป
ออกหยังก็มาหาอ้ายออกหยังมาหาอ้ายผมยังลุกยากเออโอ
เออนั่นโอ้
พี่น้อง
อะเงยหน้าขึ้น
นี่พี่น้องโอ้ครับเอาน้องกับอ้ายครับพี่น้องมาหากันแล้วเพิ่นหนึ่งได้สิบเก้าปีเนาะ
อืม
เพิ่นหนึ่งสิบหกปี
ตีบักออกสิบหกตี
สิบหกย่างสิบหก
อันนี้สิเกณฑ์ทหารปีหน้านี่
โอ้เพิ่นนี่ย่างยี่สิบเอ็ดกันมาซั่นนี่
เออไปใบเอาใบนั่นมาแล้ว
เกิดก่อนกันห้าปีพี่น้อง
อืม
ออกนี่ยากสิบหกโอ้นั่งนำกันถามกันตัวล่ะถามมาหามาหาอ้ายแล้วก็ถามอ้ายเบิ่งนะอ้ายสิเว้านำได้จะควบเอา
อ่า
ถามจนอ้ายเว้านำพุ่นเอา
เว้าเร็วเว้านำน้องเร็ว
โอ้กอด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 
เทิงเทิงอันหมอว่าลิ้นลิ้นลิ้นเขาใหญ่อันนี้อันนี้อาจสิลิ้นน้อยลิ้นใกล้เคียงกับเฮาจั่งซี้แหม
เออ
เด็กน้อยแนวนี้ให้สังเกตอันนี้ลิ้นใหญ่
โอ้สังเกตเขาลิ้นใหญ่มันสิเว้าบ่ได้แต่แต่หน้าพวกนี้ลิ้นน้อยมันยังมันยังเว้ามันยังเว้าเร็วบ่ได้มันยังพันกันอยู่นี่
เออ อืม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 แม่นอันนี้ลิ้นใหญ่
โอ้ฮักน้องอยู่ตลอดพี่น้อง
แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจโดนสี่เดือน
เว้าบ่ได้ปากบ่ได้ก็นั่นอยู่
ก็รู้จักหมดซุแนว
เขารู้จักรู้จักเที่ยวกันเนาะแต่ว่า
เออ
ประสาทอาจสิ
เออ
ตอบสนองช้า
เออกินข้าวเมี้ยนบ่อนยกกองข้าวยกน้ำยกหยังแม่นเพิ่นหมด
อืม เพิ่นนี่แต่ว่าเพิ่นนี่หน้าคือสายัณว่ะสายัณบ่นี่แม่นเนี่ยบ่าวปุ้ยนี่หน้าคือสายัณสายัณลูกน้องเด้อผู้บักผู้แก่ผู้ตายเนาะ
เออแม่น
คือคือคัก
คือหมอหมอก็ว่าคือ
พ่อละ
เฮ้อถามอ้ายว่าได้ล่ะ
พอละพะนะน้องว่าอากอดน้องโลนไหลยุ้ยเว้าบ่ได้คือเขา
อืม เอาวันทะ
เออ
แม่นเพิ่นนี่ก็มาคักมาโอ้กอดบ่ว่างเลยพี่น้องผู้ใดพอมาแต่เลิกงานติ
เออมาแต่เฮ็ดงาน
โอ้โอ้คือส่งฮักน้องครับแต่ว่าโอ้คน
งับปากโอ้ยอยากอาย เอฟ ซี เพิ่น
น้ำลายสิบ่ย่อยใส่ขาน้องบ่น้อเนาะ เอฟ ซี อยากให้จ่าออกมาหาพี่ชายแหน่เหมือนเห็นพอพอเห็นพ่อหนิงไทยเบิ่งแล้วพะนะ
ติ
ก็เลยพามาตามจุดประสงค์ เอฟ ซี เพิ่น
เออ
มาแล้วถามน้องถามอ้ายจะข้ามมากินข้าวไปอ้ายก็บ่ตอบ
เออ อืมที่ละพี่น้องเอ้ยเว้าก็บ่เป็นดอก
อืมคันเว้าเป็นคือสิงามนี่เนาะ
อืมเว้าบ่
เว้าเป็นซะบ่ออกนี่คือดูดีเลยบ่ได้ไปหาไกลเลย
เนาะเนาะเอ้
อื
ยตาดังใช้ได้ตาน้อยบักใหญ่ใหญ่ก็บุกออกดังก็งามก็ออก
ม อืม เพิ่นน่ะมันมางามเลยอาศัยแต่คิ้วงามซื่อเพิ่นนั่นน่ะ
เออแต่ว่าเด็กน้อยแนวนี้คิ้วงามเนาะ
เออรู้จัก เออคิ้วงามติเพิ่นเออยิ้มเพิ่นเพิ่นพอใจแล้วเมียทวงว่าตาก็งามกันเอ้ยเดี๋ยวกันได้
กินตาน้อยใส่กัน
อาโธ่หวานซ้อนเด้หวานนี่เอ้ยกอดน้องบ่ว่างนะฮะฮักบ่ฮักน้องบ่ปุ้ยฮักน้องบ่ปุ้ย
หักบ่บอกแม่
ฮักบ่บักหลาฮักบ่โอ้ฮักน้องบ่เอาฮักน้องบ่เอาโอ้ฮักน้องแต่ละโอ้หัวสุกกับน้องอยู่โอ้
อืม
โหบางนึงก็เที่ยงที่รีบบัดนี้เห็นอ้ายกอดบัดนี้อ่าบาดพี่น้อง
เออ ออกมันก็ดีตัวละเนาะ
อนุเราได้
อีน้อยสำบายแล้วสนุกซื้อเลขปัญญังติแม่มึง
ว่ามื้อเพิ่นไปหายางหาเสียงนายกตัวมื้อนี้
ติผู้ใดแน่ละบัดคู่
นายกบ่แม่นนายกเบิ่นพ่อปีดาบ่ไปย่างพากันย่างอยู่เด้อ
คืออยู่เดะเนาะไอ้ปีดาก็ได้
อาบน้ำไป
มันก็ เว้าเรื่องว่าก็ว่าคือก็มันก็ ก็สิคืออยู่ตัวเนาะที่ไหนเนาะ
เออ
เนี่ยบ่จักผมก็บ่จักใส่บ่จักดอกไปคือบ่คือนั่นนี่
เออเฮาเออ เออ บ่คือก็คือความรู้เลานั่นถึงเลาอยู่เคยเป็นอ ผอ.อยู่พู้นอยู่แล้ว
แล้วแล้วก็เป็นผออยู่สมองบ้านบางยาบ้านเมาเมา
เออ เออ โอ้
แก้วมันเป็นหลายหม้องเนาะคนรู้จักหลายอยู่เอ้าเพราะว่ามันคู่แข่งกันบ่หลายคนแหม
เออเออ ดี
นี่ถามอ้ายมีแนวสิถามอ้ายบ่เอาบัดนี้เอาเอาบัดนี้เฮ็ดทรงฮักกันกอดกันแล้วจะมาใกล้กันก็ได้ผู้อ้ายก็ทรงฮักน้องเลยเถาะเอาหัวตุตุอ้ายเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อน้องน้องสิเอาหัวอ้ายสิเอาหัวตุน้องเด้อเบิ่งเด้อ
อืม อืม
เอาตุตุตุหัวตุก็ดูเอาฮักน้องก็ดูฮักน้องก็ดูเอา
ปูน ปุยปุยปุยมันบ่ได้ค่อยได้ออกจากเรือนมาเลยขาวเนาะ
ขาว
อืม อันนี้
ตากแดดตากดำมื้อนี้บ่ได้เครียด
เห็นนั่นแบกเคียงตัดหญ้าไปตัดหญ้าให้แม่ก็เป็นติล่ะ
ไป
เอ
ตัดหญ้าก็เป็น้
ย
ใช่
อีน้อยมันสิ
แต่ว่าตีนตีนเอาเอาตีนลงมาแล้วล่ะตีนลงมาก็ได้ตีนลงเอาตีนลงงานลงมาเพิ่นก็อายตีนอายก็ด้วย
ตีนคือกันบ่คือตีนสุมาปุ่มๆคือกันแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังเล็บตีนเล็บมือเล็บตีนเขาอายงามงามหน่อยๆเด้อันนี้เขาว่ามันป๊าดตีนสร้างเอาปั่นด่างกระด้างพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยครับผู้ใดเห็นคลิปนี้บ่แม่นว่ากินข้าวบ่แซ่บผมว่ามันขี้ขากพี่น้องก็คือว่าท้องกับแก่ไล่มันไล่หลายพี่น้องเอ้ย
พูดน่ะพูดน่ะบ่ได้ใส่
เบิ่งเขาอายบัดงามงามดูช่วยอยู่พุ่นน่ะเฮ้ยโอ้กอดน้องบ่
ห้ามเกลียดตีนเด้อบ่จักว่า
คือว่าได้ก่อนครับ
ห้ามเกลียดตีนเด้อ
ห้ามแกะตีนเด้อบอกอ้ายว่าห้ามแกะตีนมันคันแกะตีนแล้วรู้สิเป็นสิติล่ะ
ครับ
มันบ่งามมันเล่นบ่
ครับ
เป็นด่างเป็นขี้ทูดจังซี่บ่
ครับ
โอ้เพิ่นบอกอ้ายว่าอย่าแกะตีนเด้ออ้ายก็บ่ตอบมีแต่รูปน้องอย่างเดียว
หักหลายมีหมู่มาเล่นนำ
โอ้คนคือกันเนาะแม่
บุ้ยบุ้ยบ่
เศร้าใส่แม่แล้วพี่น้องเอ้ยห่างกันห้าปีเด้พี่น้องนี่พุ่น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 โอ้พอใจแล้วโอ้ยพอใจเลยอ่ะสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายให้พี่น้องมาเห็นว่า
ไปกันมาไหน
อืม
เวลาฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดใจกดแชร์อยู่นะครับเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้คลิปหน้าพอกันไหม
พอกันไหมนะนะครับเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับมื้อนี้บักหลามาหาพี่ไส้เนาะ
ครับ
อ่าพี่ไส้โอเคครับสวัสดีครับผมเอาคนเด้อบางทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเอาเริ่ม
บ๊ายบายอ้ายแม่บ๊ายบายน้องเร็ว
แล้ว ยามกลับเอแล้ว
บ๊ายบายน้องเร็วบ๊ายบาย
โอ้ยบายกันเอ้ยยิ้มด้วยอยู่
อัน ดาวฝากอันรู้ว่าแข็งแรงเด้อ
อื
เอ
เออ
อ
อสุภาพแข็งแรงหรือบอกกันดู
จะปล่อยเรื่องไห้เด้อ
เออโอเคโอเคพี่น้องป้าดซึ้งเดี๋ยวกันกูละซึ้งเนาะอวยเลย
เจ้าอะ